ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคาควายอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ 24 เดือนตุลาคม 2566 นะครับ ทุกวันอังคารนะครับเบิ่งควายหลายนะครับมื้อนี้ ช่วงเช้าๆนะครับพี่น้อง ก่อนจะเข้าไปรับชมกับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้อ้ายทิตนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง ราคาควายมันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับเอามาจากตัวครับไอ้
มาสามครับ
สามตัวเนาะ
ครับ
เป็นควายเผือกป่ะครับนี่
อันนี้กล้วยเผือกครับ
ควายเผือกควายดอนเนาะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดราคาไว้32ครับ
32นะครับอายุได้จักปีแล้วครับนี่
อายุได้ชนพอดีครับ
ครับ
ปีพอดีครับ
ปีพอดีเนาะ
ท่านได้ออกน้องท่านได้ออกอยู่ครับ
ครับ เปิดไว้ที่32เนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัดเบิ่งเนาะประมาณ120กว่าเนาะ
ครับ 20กว่านี่แหละครับ
ครับ ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
ครับ
413
ครับ
1579
ครับผมครับเบิ่งรายละเอียดของเพิ่นนะครับ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง ท้ายดีแข้งขานะครับโอ้ลำโตดีครับพี่น้อง
หยัดหยัดหยัด
สีสวยบ่มีกาอย่างเนาะ
บอครับขาบ่มีครับ
กาบ่มีนะครับพี่น้องครับเอา เบิ่งด้านหน้านะครับโอ้ด้านหน้าเขาดีเขาสวยนะครับพี่น้องใส่อีกตัวหนึ่งครับ แม่ลูกบ่ครับ
ครับ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้6 ขาครับ
65,000 บาทต่อรองได้อีกเนาะ
ครับต่อรองได้มัดมือครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
บ่ได้วัด132 33นี่มั้ง30กว่านี่แหละครับ
ท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องได้8 เดือนแล้วครับ
ก็พ่อได้ไปครับ
มังกรขาวครับ
มังกรขาวเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครบ
ได้จักเดือนครับ
ได้8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัวงามครับท้ายดี ครับ งามเลย ครับเบิ่งด้านหน้าครับ ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่สายใดครับ
หลานสร้างครับหลานสร้างลูกสร้างซึ่ง
หลานสร้างอุดรเนาะลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้อง โอ้งามนะครับได้จักปีแล้วครับนี่
ได้สิชนพอดีแล้วครับเพราะท่านได้หรอกน้องมันท่านได้ออกอยู่นี่
ครับสิส้นปีเนาะ
สิชนพอดีครับ
ครับสิส้นพอดีนะครับพี่น้องโอ้ลูกสวยนะครับลุ่มโตดี
ได้ 11 เดือนกว่าๆนี่ละ
ได้11 เดือน กว่าๆเนาะครับพี่น้อง ลำโตดีนะครับแม่เพิ่นกับลำโตดีนะครับ เอาบอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
098
098
413
ครับ
1579
ครับผม มาแต่
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆไอ้
คร
คัรับมันๆนะครับ
บ
สวัสดีครับ
ครับผม
มาแต่บ้านใดครับ
ผู้เขียวครับ
ผู้เขียวเนาะเอามาจากตัวครับดิ
มาสองตัวครับ
สองตัวตัวเมียบ่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เบิดบ่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ตัวผู้ตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้สาวหนึ่งครับตัวนี้ห้องไว้19
โอ้20,000
ครับ
20,000เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเบิ้มจูเนียร์ครับ
ลูกเบิ้มจูเนียร์มีใบมีเอกสารเนาะ
บอมีครับ
บ่มีครับเบิ่งอัตลักษณ์เอานะครับพี่น้องโอ้งามครับลำตัวสวยอายุได้จักปีแล้วครับนี่
5 เดือนครับ
5 เดือนนะครับเบิ่งโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำหัวโหนกดีนะครับพี่น้อง แข้งขาดีครับลำตัวดี ครับตัวนี้เปิดอยู่
19ครับ
19นะครับ19,000 บาทนะครับลูกพ่อใดครับนี่
ลูกบักไม่ครับ
ลูกไม้เนาะครับเบิ่งลำตัวนะครับโอ้สีสวยนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจพอพันธุ์ ควายผูน้อยนะครับเอาไปจับสัตว์นะครับ ติดต่อห้อยเข้ามาห้อยยังครับ
ไม่มันครับ
เบอร์โทร
0994375210 ครับ
ครับผมครับ นะครับพี่น้องตัวนี้อายุได้จักปีนี่ครับ
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าเนาะ โอ้ครับพี่น้องงามๆเลยครับลำตัวดีนะครับ สนใจก็ติดต่อห้อยเข้าไปนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับผม
เอามาจักตัวก็
เมื่อนี้ได้มาซีครับผม
ได้มา4 ตัวเนาะ
ครับ
ครับนี่เป็นแม่
เป็นแม่ท้อง5 เดือนกว่าครับ
ท้อง5 เดือนกว่านะครับ
ทับ ไม่ไว้ครับ วันที่10เนี่ยก็ครบ6 เดือนแล้วครับ วันที่ 10 พฤศจิกา
ครับ ครับมีใบมีเอกสารเนาะ
ครับผม
ครับ ครับ
ขายแยกลูกไป
เจ้าไม้นะครับเนาะ
เจ้าไม้นิรนีฟาร์ม
ครับผมครับได้
ประกันท้องครับ
ครับ ได้จักเดือนก็ครับ
ท้องที่เขา6 เดือนแล้วครับ
เข้า6 เดือนเนาะ
วันที่10นี่ก็ครบ
ครับเปิดเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
เปิดไว้49,000 บาทนึงนะครับ
49,000 บาทเนาะ
ครับควายสายเพชรอุดร
ต่อรองได้อีกโอ้
ครับบังหูบันฟอนลำงามงาม
เบิ่งหูฟ้อนล่ำเนาะ
ครับผม
เบิ่งหูงอดีนะครับพี่น้อง
เราเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดร
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง35 บวกครับ
ครับ135 บวก ท้องที่ใดครับ
ครับผม ท้องที่สองในท้องนะครับนี่
ท้องที่สองเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งท้ายเบิ่ง
ขายลูกมันไป 70,000นะครับ
ครับผม
ลูกเก้าเจริญ ลูกเพิ่นได้ขายออกไป
โอ้ครับ เบิ่งลำตัวดีนะครับแม่นี่
ครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ ครับ ครับ
086-983-6548
ครับผม
ห้อยอ้วนชุมแพครับ
ห้อยอ้วนชุมแพนะครับ
ครับมีสาวน้อยอยู่อีกครับผม
สาวน้อยนะครับ สาวน้อยนี่
อันนี้เป็นลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มเนาะ
ครับผม
ลูกเบิ่มมีใบมีเอกสาร
มีใบครับผม
อันนี้
ใบ
เป็นข้วยแม่เนาะ
ครับผมควายแม่ครับ
ครับโอ้อ่องคอดีนะครับตาแต้มแก้มจ้ำดี
ควายเลย ครับผม
เขาสวย ครับพี่น้องเบิ่งบอกผ้าโอ้ใหญ่งาม
ครับอ่องคอสวย
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้39,000นึงนะครับนี่
39,000ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม สูง127
127เนาะ
27 28ได้ครับ
ครับผมอายุได้
อายุมันปีก็2 เดือน
ครับปี2 เดือนเนาะ
ครับผม
โอ้ลำตัวดีนะครับพี่น้อง มองหาผู้ใดสนใจนะครับ เปิดอยู่ที่
39,000
39,000นะครับพี่น้องก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งแข้งขา ลำโตโอ้งามนะครับพี่น้อง ครับสีสวยสีดอกเหล้า
ครับ
ครับ งามๆครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อ พ่อชุมแพ
ห้อยอ้วนชุมแพเลยครับ
พ่ออ้วนชุมแพนะครับ
ครับ
อีกใช่อีกครับ
หางดีครับหางลามเพิ่น
ครับ เงาหางดีเนาะเงาหางโอ้หางลามเป็นพั่วนะครับ
ครับผมครับ
หางใหญ่เงาหางใหญ่ครับ สวย
ครับมีควายเบาๆครับราคาเกษตรกร
เท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
แม่น้อยนี่ 23,000ครับ
23,000เนาะ
ครับผม
ครับก็ต่อรองได้อีก
สีดอก
23,000
นะครับ
เหล้า
ครับสีดอกเล้าดีครับ
สีดอกเหลา เขาสวยโอ้งามครับ
ครับผม
พ่อใดครับนี่
อันนี้มันเป็นหลานเก้าเจริญครับเพราะมันเป็นลูกเก้า
ครับหลานเก้าเจริญนะครับพี่น้องโอ้ลำตัวดีอายุได้จักปีครับนี่
ครับผม อายุมันได้8 เดือนกว่านี่ครับ
8 เดือนกว่านะครับเบิ่งลำตัวสีสวยสีดอกเหลา
ครับหางใหญ่ดีอยู่ครับขนหาง
นะครับหางใหญ่ดีครับ เงาหางดี ครับ
ตัวนี้
ไปตรงไปพุ่นละ
เป็น
ครับ
อ้าวบัง
ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้26,500ครับนี่
26,500นะครับ
ครับผม
ได้จักปีแล้วครับนี่
ตัวนี้เพิ่งได้9 เดือนครับ
ครับ สูงหลายปานใดครับนี่แม่นี่
9 เดือน ครับตัวนี้เป็นลูกของกรมปศุสัตว์ครับ
ลูกกรมปศุสัตว์เนาะความสูงประมาณ
ครับ 124 25ก็24ครับประกัน 24ครับผม
124 25เนาะ ครับพี่น้อง ครับโอ้งามๆเลยเขาได้สนใจอยากได้ กล้วยแม่สาวน้อยๆไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งท้ายดีนะครับเงาหาง ครับเอาเห็นแล้วมาเบิ่งน้ำพอชุมแพ
ครับผม
บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะพ่อ
086
ครับ
983
ครับ
6548
ครับ
ครับห้อยอ้วนชุมแพครับผม
พ่ออ้วนชุมแพนะครับขอบคุณหลายๆพ่อ
100 กิโลส่งฟรีเด้อพิเศษพิเศษครับ
ครับผม
ครับช่อง YouTube เฮาก็100 กิโลส่งฟรี
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อเอามาจากตัว
สวัสดีครับเอามาแม่ลูกเดียวนี่ละ
แม่ลูกนี่เนาะ
ลูกแม่แม่ลูก
เปิดเท่าไหร่พ่อเนี่ย
เปิดไว้56,000สองตัวเนี่ย
56,000 แม่เพิ่น
ครับสามกับในท้อง
แม่สูงหลายปานใดครับ
สูง134
สูง134นะครับโอ้คุยหลาย นะครับสูง134ท้องอีกแล้วบ่
ท้องแล้วท้อง7 เดือนกว่า
ก็พ่อได้ไว้แล้วพ่อ
ครับพ่อ เขาค้มโตอยู่บ้าน
ครับพ่วงโตอยู่บ้านเนาะ นี่ลูกเพิ่นลูกสาวหรือ
ลูกสาว
ได้จักเดือนแล้วนี่
ลูกสาวเพิ่นได้7 เดือน8 เดือนนี่ละ
7 เดือน8 เดือนนะครับลูกที่
ลูกที่3ครับ
ลูกที่3เนาะ เปิดอยู่ที่
56,000
56,000เอาเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทร เดี๋ยว095
095
228
228
1579
1579นะครับ
ติดต่อได้ทุกเวลาพอพ้นซ้ำสูง
พอพ้นซ้ำสูงเนาะ
ไป56,000แม่ลูกบอกง่ายนี่
เปิด56,000เนาะต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก3ตัวครับในท้อง
ครับ
อันพ่อท้องไว้เอา
ลำตัวดีนะครับแม่ใหญ่ๆอ่างนะครับ
อ่าง
สูงหลายปานใดก็พ่อ
สูง134 35นี่ละ
สูง134 35เนาะ
ครับ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับ
โอ้มาหาตัวครับ
หาตัวเนาะนี่แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกนี่เขาเปิดตัวใดครับนี่
โอ้เปิดไว้45ครับ
45เนาะครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่นะครับลูกที่ใดครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ ครับได้จักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ได้7 เดือนแล้วครับ
7 เดือนนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่นะครับแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับ
ประมาณ127 28นี่มั้งครับ
127 28นี่เนาะแม่เพิ่นผสมแล้วบ่ครับ
ผสมแล้วครับ
ครับเปิดอยู่ที่
ท้องได้5 เดือนแล้วล่ะ
ท้องได้5 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
เปิดอยู่ที่เท่าใดก่อนครับ
45,000ครับ
45,000นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
089
089
937
ครับ
6912
ครับผมครับตัวต่อไปครับ
ตัวนั้นครับ
ตัวนี้เนาะตัวนี้กับแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ ลูกที่ใดครับ
ลูกแรกคือกัน
ลูกแรกนะครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
128ครับ
128นี่เนาะเปิดเท่าใดครับนี่
27,000
27,000นะครับโอ้ราคาเกษตรกรนะครับพี่น้อง27,000ก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ลูกตัวผู้ครับโอ้ลูกงาม
ลูกงามลูกสวยนะครับลูกพ่อใดครับ
พ่อบ้านนี่แหละครับ
พ่อบ้านแต่ตัวสวยเนาะ
ครับ
เบิ่งลำตัวนะครับเบิ่งโอ้งามๆเลย ผู้ใดสนใจนะครับราคาดีๆนะครับ27,000นะครับใช่ครับ
ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวผู้นี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
25,000ครับ
25,000นะครับพี่น้องเบิ่ง
ต่อรองได้
ลำตัวต่อรองได้อีกนะครับ เบิ่งลำตัวดี สวัสดีครับ
ครับผม
เอามาจากตัวครับ
เอามาสองครับ
เอามาสองตัวเนาะ
ครับผม
เป็นแม่ลูกอยู่บ่ครับนี่
บ่อันนี้เป็นตัวถึก
กล้วยเถิกบ่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิด 20,000
20,000ถ้วน
ครับผม
ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ครับได้ครับ
ครับพอพันใดครับนี่
เอาตัวนี้เพิ่นว่า ลูกบักไอ้ นั่นอยู่บ้านนะครับลูกบักอันไอ้อย่างไรพันดีเจ้าพันดีพอพันนะ
ลูก โอ้พอพันธุ์นั่นเจ้าพันธุ์ดี
ครับ ครับ
ลูกพอพันธุ์
คุ้มตัวครับผม
คุ้มโตเนาะ
ครับครับ
ครับ เปิดอยู่ที่ 20,000 นะครับ
ครับผม
แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่เปิด 36,500 ครับ
36,500 นะครับ หัวต่อรองได้อีก
ครับผม
สูงหลายปานใดครับนี่
โอ้ที่ผู้สูงหลายเติบอยู่ด้วย130กว่าหลายอยู่ครับเนี่ยบ่ได้วัด
130 กว่าพุ่นเนาะ ครับ
ครับกว่าหลายอยู่
สูงดีอยู่นะครับ ครับ
35 35 36ที่บ่ได้อยู่ด้วยครับ
ครับ ผสมแล้วบ่ครับนี่แม่นี่
ผสมได้
ฮะ
จากมือเลยครับได้บ่ทันได้หลายมือดอกมีใบอยู่น้อง
อ๋อมีใบเนาะผสมกับพอพันธุ์มีใบมีหลอด
ครับผม ครับผม
มีเอกสารนะครับ
ครับ ยังบ่ทันได้ผ่านรอบ
เบิ่ง ครับยังบ่ทันผ่านรอบตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับ
ครับผม ครับ
โอ้สูงดีแม่นี่ครับ
ครับ
ท้องที่ใดล่ะครับนี่
ท้อง บ่แม่นท้องแรกด้วยครับท้องแรก
ท้องแรกเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งลำตัวเบิ่งท้าย ครับพี่น้อง เงาหางครับลำตัวดีนะครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
งามตัวนี้งาม 095
095
947
ครับ
7382ครับ
ครับผมครับมาแต่บ้าน
ผู้เขียวครับ
ผู้เขียวนะครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปนะครับพี่น้องครับลำตัวดีๆนะครับแม่ราคาอยู่ที่
ครับผม 36,500
36,500 นะครับโอ้ราคาถูกๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับมาแต่บ้านใดครับนี่
ครับผม มาแต่สีชมพูขอนแก่นครับ
สีชมพูขอนแก่น
ครับผม
ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับ
ครับผม
เพิ่นเป็น
ลูกไส้เขาดินครับ
ลูกไส้เขาดินมีใบมีเอกสารบ่ครับ
มีใบมีเอกสารครับออกจาก
มีใบมีเอกสารครบเนาะ
ลูกทุ่งฟาร์มครับ
อ๋อครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งหน้าตานะครับเป็นเตาไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับเบิ่งเขาก้มหัวลงยาบาลนี่ล่ะ โอ้เขาหูเขาโน่นเขาสวย ครับ ลูกไส้เขาดินเนาะ
แม่นครับ
ป้าหน้าตานะครับพี่น้องเปิดเท่าใดครับนี่
เปิด 79,000ครับ
79,000นะครับต่อรองได้อีก
ครับผม ต่อรองในเบิดมือครับ
เบิ่งแข้งขาเล็บครับพี่น้อง อายุได้ยังปีแล้วครับนี่
ได้14 เดือนครับ
14 เดือนสูงหลายปานใดครับนี่
134ครับ
134เนาะ
ครับผม
ครับป้าโถครับพี่น้องเบิ่ง ครับเบิ่งท้ายนะครับเงาหาง ครับไข่เสมอครับแข้งขา โอ้งามครับพี่น้อง
เขาดินแท้ครับ
ผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์
ประกัน
นะครับ
ตำหนิครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งข้อนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้พ่อคุ้มฝูงไป อยู่คอกนะครับ อยากได้พ่อพันธุ์ดีๆนะครับมีใบมีเอกสารเนาะ
ครับผมตรวจเลือดได้ครับ เขาดินแท้ครับ
ตรวจเลือดได้นะครับพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องสนใจ 70,000 บาทมันบ่ครับ
ครับ 79,000ครับ
79,000 บาทนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
084ครับ
ครับ
219 2907ครับ
ครับ ครับห้อยยังครับ
หอยแท่นครับ
มาจากบ้านใด
อยู่สีชมพูขอนแก่นครับ
สีชมพูขอนแก่นเนาะ
ครับผม
ครับโอ้ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานะครับลำตัวดีนะครับ สวยๆเลย ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับเอามาจากตัวครับ
ครับผม อันหมาตัวหนึงครับผม
เอามาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ตัวแม่บอกครับ
ครับผม
เพิ่นเป็นสายใดครับแม่เนี่ย
เป็นลูกสาวปังแปดริ้วครับผม
มีใบมีเอกสารบอกครับ
ครับมีครับผม
มีเอกสารเนาะ
ครับ
ความสูงหลายบ่ได้ครับแม่นี่
ผมสูง132ครับ
สูง132โอ้ครับพี่น้องลำตัวดี
ครับ
งามครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
อันเปิดไว้39ครับผม
39ก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
อายุได้จักปีก็ครับนี่
อายุ17 เดือนครับผม
17 เดือนนะครับพี่น้องเบิ้งโอ้ยครับพี่น้อง
ครับ
มีขวัญหาบเงินหาบทอง
เอาเบิ่งดูลูก
นะครับ
ครับ
เบิ้งท้ายนะครับพี่น้อง
รับประกันตามนี้ครับผม
ท้ายใหญ่ดีนะครับ แข้งขาดีนะครับลำตัวดี
เอาเบิ่งลูก ครับ
หน้าตา
แม่143ครับผม
แม่เพิ่นสูง 143เนาะ
ครับสูง 143ครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
063
063
256
256
ฮะ7056ครับ
7056เนาะ
ครับ
ครับห้อยได้ครับเนี่ย
อันแม่รถครับผม
แม่รถมาจากบ้าน
มาจากอัน ภูเขียวครับผม
ภูเขียวเนาะ
ครับ
ครับโอ้ยครับพี่น้องผู้มองหาแม่สาวนะครับ39,000เนาะ
ครับคันบ่ไก่กับอันส่งฟรีครับผม
บ่ไก่ส่งฟรีนะครับ
ไก่กับ เว้ากันอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> ก็มันไก่กัน
ครับผม
<laughs> ครับ
งามๆเลยครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ39,000ลูกสาวยังเกาะ
ปังแปดริ้วครับผม
ปังแปดริ้วมีใบมีเอกสารนะครับพี่น้อง
ครับ แต่ว่าบางจังหวะมันวัดได้135เนี่ยครับ
บ่
ครับบางจังหวะมันอันนี้เขาตีมตั้มไว้เนาะ 132มันบ่ล่ะ
ครับ
มันไป
เบิ่งเรียบครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับเอามาจากตัวครับ
มาสองตัวครับขายตัวหนึ่งละ
ครับตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ลูกพ่อใดครับ
ลูกบีเคภูมิครับมันเป็นแม่เผือก
ครับ
พ่อดำ
โอ้จากอายุได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ควาย9 เดือน 10 เดือนนี่แหละครับ
9 เดือน 10 เดือนเนาะโอ้ลำตัวงามครับพี่น้อง ครับเบิ่งสีสวยนะครับลำตัวดี เพิ่นสิสูงหลายปานใดครับนี่
120 กว่าอยู่นะครับ120นี่แหละ
120 กว่านี่เนาะ
ครับ122 23นี่แหละ
ครับเบิ่งฟาดครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด30,000ครับ
เปิดอยู่ที่30,000 บาทนะครับโอ้ลำตัวดีนะครับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับโอ้ครับสีงามครับพี่น้อง ผู้ใดมองหาอยากได้พอพันธุ์ กล้วยเผือกกล้วยดอนนะครับ ท้ายดีแข้งขาลำโตโอ้ ครับเบิ่งครับพี่น้อง หน้าตาสวยนะครับงามๆเลยเอาเห็นแล้วมาเบิ่งน้ำห้อยห้อย ห้อยหยังครับ
โอ้นี่ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
082
ครับ
108 8446
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับเอามาจากตัวครับ
เอามาตัวเดียวนี่ล่ะจ้ะ
เอามาตัวเดียวเนาะ เขาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
45,000จ้ะ
45,000ต่อรองได้อีกบ่ครับนี่
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้อีกเนาะครับ เบิ่งลำตัวหน้าตานะครับความสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ประมาณ135นี่ล่ะค่ะ
135เพิ่นเป็นสายใดครับ
หนูก็บ่มั่นใจไหมค่ะต้องถามพ่อ
บ่ มีอัตลักษณ์ดีนะครับพี่น้องมีเสียสายดีอยู่เนาะ ครับพี่น้องเบิ่งลำตัวนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ค่ะ 063
ครับ
243
ครับ
1651
ครับผมมาแต่บ้านใดครับ
มาแต่หนองบัวค่ะ
หนองบัวบ้านหนองบัวนี่เนาะ
ค่ะ
จังหวัดหนองบัวนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ เบิ่งลำตัวนะครับหน้าตาแข้งขา โอ้ตาแต้มข้ออ่องดีนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ลำตัวยาวนะครับท้าย แข้งขานะครับ โอ้ท้ายใหญ่ดีนะครับพี่น้อง ครับเอามองหา ติดต่อ เจ้าของควายเข้ามาครับพี่น้อง45,000เนาะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวผู้จ้ะ
ตัวผู้นี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับ
65,000ค่ะ
65,000
ค่ะ
ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้อีกค่ะ
ครับความสูงหลายปานใดครับนี่
140บวกแล้วค่ะ
ครับเพิ่นผสมพันธุ์มาแล้วบ่ครับนี่
เพิ่นเคยผสมอยู่ค่ะ
ฮะ
เคยผสมมาอยู่ค่ะ
เคยผสมมาแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับอายุสิประมาณเท่าไหร่ครับ
2 ปี 8 เดือนประมาณนี้ค่ะ
2 ปี8 เดือนนะครับเบิ่งลำตัวเป็นควายพอพันธุ์นะครับพี่น้องควายผู้นะครับตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง ลำตัวนะครับเบิ่งขา แข้งขาบักใหญ่ครับพี่น้อง ท้ายนะครับ65,000 บาทนะครับราคา ลำตัวดีนะครับพี่น้องครับสวยๆเลย ครับเอาผู้มองหาอยากได้พอพันธุ์นะครับก็ติดต่อ เจ้าของควายเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดอีกครับ
063ค่ะ
ครับ
243 1651
ครับ ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับเอามาจากตัวครับ
เอามาสองตัวครับ
มาสองตัวเนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวน้อยบ่ครับ
สาวน้อย
อันนี้ครับเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เปิดไว้35,000ครับ
35,000ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ลูกเบิ้ม 7 เดือน 7 เดือนครับ
ลูกเบิ้มเนาะ ได้7 เดือนมีใบมีเอกสาร
ครับ เอกสารครบ
ครับได้7 เดือนนะครับเปิดอยู่ที่35,000เนาะ
ครับต่อรองได้
ครับ ต่อรองได้อีกนะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ ครับ
0883196535
ครับผมเบิ่งรายละเอียดเพิ่นนะครับโอ้หน้าตาสวยหน้างาม
ห้อย มนัสผู้เขียวครับ
สีสวยสูงหลายปานใดครับแม่นี่
ประมาณ120ปลายๆอยู่ครับ
20 ไปปลายๆนี่เนาะ
ครับ
เปิดลำตัวนะครับเอาหมุนไปพุ่นจักบาทนะครับ ครับเบิ่งครับ โอ้ถ่าย
เอาเหี่ยวพอดี
ถ่ายลำตัวพันเงาพอดีมีควันหาบเงินหาบทองสีสวยนะครับ
ยืนก่อนยืนก่อน
ลูกเบิ้มเนาะ
ครับลูกเบิ้ม
ลูกเบิ้ม นะครับ ครับพี่น้อง แข้งขา งามๆครับพี่น้องเบิ้ง ครับเบิ้งด้านหน้า
หน้าตาดี
หน้าตาสวย
เอิกบักเผางี้
ครับ ครับเอือบักเผากันไงมีอ่องคอ ครับ ครับใจอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
ตัวนี้เปิด 27,000 ครับ
27,000กับต่อรองได้อีกเนาะ
ครับเป็นลูก ไอ้ท้องใบ
เขาสวยนะครับอายุได้ยักปีแล้วครับนี่
ได้10 เดือนครับตัวนี้10 เดือน
ลูกพ่อใดครับ
ท้องใบครับ
ลูกท้องใบมีใบบ่ครับนี่
มีครับ
มีใบมีเอกสารกันเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งฟ้าครับพี่น้องลำตัวสีสวย สีดอกเหล้านะครับ ท่ายดีนะครับ แข้งขาดีโอ้หน้าตาสวยนะครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ ครับ
088-319-6535
ครับ
ห้อยมนัสผู้เขียวครับ
ผู้เขียวเนาะ
ครับผม
เอามา2ตัวนะครับแม่สาว งามๆเลยแม่สาวน้อยครับแข้งขาดี ครับโอ้งามๆครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาจากตัวครับ
เอามาตัวหนึ่งจ้า
เอามาตัวเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นตัวแม่บ่
แม่นค่ะ ตัวแม่
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
23,500จ้า
23
ค่ะ
23 500 23,500นะครับอันอายุได้จักปีแล้วครับ
500 23ค่ะ ประมาณปีกว่าๆนี่แหละจ้ะ
ปีกว่าๆเนาะ
แม่นจ้ะ
อันเพิ่นเป็นสายใดครับ พ่อพันธุ์ใด
น่าจะ เก้าเจริญจ้ะ
เก้าเจริญมีใบบ่ครับ
แต่ว่าบ่มีใบค่ะ
สูงหลายปานใดครับนี่
ประมาณ120ถึง122ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้คร่าวๆจ้ะ
ครับพี่น้อง คร่าวๆเนาะ
บ่ทันได้วัดดีปานใด
ครับครับเบิ่งท้ายเบิ่งลำตัวโอ้แข้งขานะครับ เบิ่งลำตัวดีนะครับ ครับ งามๆเลยครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่ง เบอร์โทรเบอร์ใดครับ ครับ
0969175469
อัน มาแต่
ชุมแพค่ะ
ชุมแพเนาะ
ค่ะ
น้องชื่อว่างไดครับ
น้องมินนี่ค่ะ
ครับผมครับ ครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับสำหรับ
ค่ะ
กล้วยสาวน้อยนะครับ
มาชมนาคอกได้จ้ามีรถส่งค่ะ
ครับงามๆเลยครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเอามาจากตัวครับ
เอามาสามครับ
เอามาสามเนาะ ครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่ห้องไว้45ครับ ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มมีใบบ่ครับ
มีครับตัวนี้
มีใบมีเอกสารเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดครับนี่
130นี่แหละครับ103
130นี่เนาะ
ครับ
ครับอายุได้จักปีแล้วครับ
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆเนาะ เปิดเท่าใดก็ครับ
45ครับ
45,000เนาะ
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
096ครับ
ครับ
065
ครับ
3106
ครับห้อย
นิกครับ
มาแต่บ้านไหนครับ
หน้ากลางครับ
หน้ากลางเนาะ โอ้ลำตัวนะครับพี่น้องแข้งขาดีนะครับ ลำตัวดีสวยนะครับหน้าตาดี ครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่ห้องไว้39ครับ
39ก็ต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นครับตัวนี้ลูกบ้านๆครับลูกนี่
ลูกพ่อใดครับ ลูกบ้านๆเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งอายุได้จักปีครับแม่นี่
ปีกว่าคือกันครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับผม
ครับ งามๆเลยครับพี่น้อง39ก็ต่อรองได้อีกนะครับ ลำตัวดีลำตัวสวยแข้งขา นะครับครับพี่น้อง ครับงามๆเลยแม่สาวหลายนะครับมื้อนี้ แม่สาวมาเปิดหลายนะครับแม่สาวงามๆ
นี่ครับถือๆนี่ห้องไว้3หาตัวนี้แต่มันสิมันได้เป็นเสือกเนี่ยหัวได้แท่งเข้า
ครับ อันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับมันได้เป็นเสือก
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
35ครับ
35ลูกพ่อใดครับ
อันนี้ลูกบ้านๆเนื้อกันครับซุ่มนี่
ลูกบ้านๆเนาะ ครับอายุได้จักปี
ปีกว่าเบิดครับ3 ตัวนี้
ปีกว่าโอ้งามครับพี่น้อง35ก็ต่อรองได้อีกนะครับ เพิ่นอยากตื่นเสียกอยู่เนาะ
แม่นครับตัวนั้นมันไม่หัวได้แท่งเข้าครับ
ครับ เอาบอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
096 065 3106ครับ
ครับ ครับ มาแต่หน้ากลางเนาะ
แม่นครับ
ห้อย
ห้อยนี่ครับ
นิกนะครับพี่น้องเอาเห็นแล้วมาเบิ่งเอามาชมเอานะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ราคาควายแม่สาว แม่ท้องนะครับก็มาเบิ่งมาชมเอานะครับพี่น้องมีแต่โตงามๆนะครับอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้องสุดท้ายนี่ก็สวัสดีครับ
ไปพัน